สวัสดีค่ะปาปาภานะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาแกะออกจากบล็อกที่เราหล่อเรซินเมื่อวานนี้กันเลยเนาะ ก็ลืมบอกไปค่ะว่าเวลาเราเทลงบล็อกนะคะ เทเรซินลงบล็อกซิลิโคนที่เราทำเองเนี่ย ควรจะทาวาสลีนด้วย เพราะว่าเพิ่งแกะอีกคลิปหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็แกะยากเนาะ ถ้ายังไงเรามาแกะอันง่ายๆก่อนเลย คือว่าเขาจะติดอะค่ะ ติดนิดนึง แต่แกะยากจริงด้วยเห็นปะ ก็เราอาจจะต้องค่อยๆบีบเขาค่ะ จะเก็บรายละเอียดใช่ไหมคะ ก็จะแกะยากค่ะ เขาจะเข้าลึกเลยค่ะ เข้าไว้ข้างในแบบลึกมากๆเลย
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
ค่ะ ก็แกะออกมาแล้วนะคะ ก็แกะออกมาด้วยความยากลำบากนิดนึงนะคะ ถ้ายังไงเราจะมาเริ่มลงสีกันเลยค่ะ เราดูจากอันนี้เป็นหลักนะคะ เท่าที่ดูนะคะจะมีสีแดงนะคะ สีเขียว แดงเขียวส้ม แล้วก็ออกจะเหลือง ขาวน้ำตาลนะคะ ทั้งหมดหกสีนะ เราก็เตรียมสีมาเลยค่ะ
Little red wagon painted blue, little red wagon painted blue, skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Off to Texas two by two, off to Texas two by two, off to Texas two by two, skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Skip to my loo, my darling. Loo, loo, skip to my loo. Loo, loo, skip to my loo. Loo, loo, skip to my loo. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo.
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cows in the pasture, moo, moo, moo.
ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ลองทายซิอันไหนเป็นของจริงอันไหนเป็นของปลอมมองไกลๆนี่แทบจะมองไม่ออกดูมือเจ๊เลอะหมดเลย คือว่าสวยเนาะ <laughs> ทำแบบนี้แล้วสวยดีนะ แต่ว่าอาจจะแบบว่าไม่เหมือนเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยก็ก็พอได้นะ ถ้าสั่นสั่นสั่นลูกตานิดนึงเนาะมันถึงแบบว่าเป็นอย่างนี้เนาะโอเค ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะน้องๆสามารถลอกแบบอะไรก็ได้ค่ะ ที่เราอยากได้นะคะ ได้หมดเลยค่ะบนโลกใบนี้ everything jingle bell อีกแล้วนะคะ น้องๆสามารถทำบล็อกขึ้นมาเอง หรือว่าจะปั้นสิ่งนั้นขึ้นมาเอง แล้วอยากจะเก็บไว้หล่อแบบได้หลากหลายรูปแบบก็ได้อีกเช่นกันนะคะ โอเค ถ้ายังไงคลิปนี้ปาปาภาเรียบร้อยแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
Loo, loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Skip to my loo, my
น้องๆ คนไหนยังไม่ได้กดติดตามปาปาภาในช่องนี้ก็สามารถกดติดตามได้ที่ปุ่มสีแดงตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ภา ก็สามารถกดปุ่มแจ้งเตือนตรงกระดิ่งนี้ได้เลยค่ะ ก็ฝากติดตามปาปาภา กดไลค์กดแชร์ให้พี่ภาด้วยเนาะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ภาทำคลิปดีๆต่อไปอีกเรื่อยๆนะคะ ไปเลยค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ